สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องน้าแอ๊ดgaming กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเกมอสุราออนไลน์นะครับนะเป็น คลิป part ที่2นะครับของอาชีพนักพยากรณ์นะครับนะ ตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับนะก็ได้แนะนำเบื้องต้นนะครับนะสำหรับการเล่นนักพยากรณ์นะครับนะคราวนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับนะจะ พาไปสถานที่เรียน skill class 3นะครับนะตอนนี้ตัวละครของน้าเนี่ยก็ เลเวล 80 แล้วนะครับนะมันก็จะสามารถเปิด skill class 3ได้แล้วนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ย skill class 3เนี่ยเปิดได้ตั้งแต่เลเวล 70 นะครับนะ ก่อนที่จะไปเรียน skill เนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของ status นะครับกับ skill นะครับที่อัพกันสัก นิดหน่อยก่อนนะครับนะ ก็เข้าที่ตัวละครนะครับนะ status ที่ น้านะครับอัพไว้นะครับนะจากคลิปที่แล้วนะครับนะเปลี่ยนจาก VIT นะครับเป็น AGI นะครับนะ ให้เหตุผลว่านะครับ ให้เหตุผลว่า ต้องการเพิ่มหลบหลีกนะครับนะเวลาโดน มอนโจมตีเนี่ย นะครับมอนจะได้โจมตีเราไม่โดนนะครับนะอันนี้คือเหตุผลนะครับนะหรือใครจะเล่นวิทอย่างเดิมก็ได้นะครับนะ ก็คือ อินนำนะครับแล้วก็ตามด้วยวิทนะครับหรือว่า จะเอาแบบน้าก็ได้นะครับตอนนี้น้ารีเป็นอินนำนะครับแล้วก็ตามด้วย AGI นะครับนะ หลบหลีกของน้าตอนนี้ก็คือ210นะครับซึ่งมันหลบหลีกไม่พ้นอยู่แล้วนะครับนะ210เนี่ยหลบไม่พ้นนะครับต้องระดับสักประมาณ350ขึ้นนะครับนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันก่อนนะครับนะ skill นะครับนะ เริ่มต้นนะครับนะก็ยังอัพกระสุนเวทใช้อยู่นะครับนะแล้วก็มาดู skill class 1นะครับนะ skill class 1ที่นะอัพก็จะเป็นศาสตร์ช่วยเหลือนะครับนะเพื่อจะอัพ buff นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่เท้าอาคีนะครับเพิ่มความเร็วนะครับนะ แล้วก็ ความมืดแห่งพลังทำลายจะเพิ่มความแรงโป๊เชะนะครับ50นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับแสงคุ้มครองนะครับจะเพิ่มต้านทานทุกอย่างนะครับ 50% นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ใช้ฟูเลือดตัวเองนะครับก็คือวารีฟื้นฟูนะครับนะ ก็นะอัพเต็ม5นะครับก็มันจะฟื้นฟู HP นะครับนะ 100% ของพลังโจมตีเวทนะครับนะ Skill class 1ที่น้ารีใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูคลาส2นะครับนะคลาส2ศาสตร์แห่งการพยากรณ์นะครับ ตัวนี้อัพเต็มนะครับนะ เพราะว่าจะได้ใช้ผลึกธาตุได้6ธาตุนะครับนะ แล้วก็นะจะเล่นทางสายไฟนะครับ ก็คือคำพยากรณ์แห่งเปลวไฟนะครับนะ ข้อดีของมันก็คือลดความเร็วของศัตรูลง 100% เลยนะครับนะ ความเร็วในการเดินนะครับนะ เท่ากับถ้าเกิดเราปล่อย skill เนี้ยใส่ monster นะครับนะ monster จะหยุดเดินทันทีนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะเดินตามเราได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คำพยากรณ์แห่งสายน้ำนะครับนะ ข้อดีของมันก็คือลดพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทนะครับ 90% นะครับ นั่นหมายความว่ามอนจะตีเราเบาลงนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อาภรณ์แห่งน้ำนะครับ ก็คือเต็มนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีเวทน้ำนะครับนะ แล้วก็อาภรณ์แห่งไฟนะครับนะ ก็อัพเต็มนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีเวทไฟ 420 นะครับนะ เหลือแต้มนะครับนะ จะไปอัพตัวนี้นะครับนี่ อย่างรูฟ้าดินนะครับนะ จะ เพิ่มพลังโจมตีเวทธรรมชาตินะครับ 25% นะครับนะ แล้วก็น้ำมาเล่นบ่อ อันนี้นิดนึงนะครับ ก็คือสมรภูมิแห่งโคลนตมนะครับนะ ตัวนี้นะก็อัพเต็มนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับชีพจรโลกานะครับนะก็อัพเต็มนะครับนะ ข้อดีก็คือมันจะโจมตีทั้งหมด 10 ครั้งนะครับนะ พลังโจมตี 250% นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ หรือใครจะไปอัพทางด้านเวทแสงก็ได้นะครับ แต่นะ ที่นะไม่อัพเวทแสงเนี่ย เหตุผลเพราะว่ามันไปโยงกับ skill class 1ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ เมื่อเรา ใช้ skill ตรงนี้นะครับนะ มันจะลดพลังโจมตีเวทธาตุแสงและธาตุมืด 100% เลยนะครับ ก็เลย ไม่ นะครับ ไม่อัพเวทแสงกับเวทมืดมาใช้นะครับนะ ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อง skill ของคลาส3นะครับ ก็ให้เข้าที่ตัวละครนะครับ นะแล้วก็เลือกที่ฝึกฝนนะครับนะ skill class 3กับ 4 ชุดเนี่ย มันก็แปรผันกันนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ คลาส3นะครับของนักพยากรณ์นะครับ ก็จะมีโหราจารย์นะครับ แล้วก็ผู้หยั่งรู้อนาคตนะครับ แล้วก็นักดาราศาสตร์นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับนะ โหราจารย์นะครับนะ skill class 3ของเขาก็คือ คำพยากรณ์แห่งการกินีนะครับนะตัวนี้จำเป็นที่จะต้องอัพนะครับนะเน้นย้ำเลยนะครับว่าตัวนี้จำเป็นที่จะต้องอัพหรือจะต้องเรียนนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ skill ตัวนี้ จะช่วยให้ การชิ่งนะครับนะของคำพยากรณ์ สายธรรมชาติของเราเนี่ยนะครับหรือว่าสายเวทแสงเวทมืดก็แล้วแต่ที่เป็นคำพยากรณ์ skill คำพยากรณ์นะครับจะชิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับยิ่งอัพระดับสูงยิ่งไกลนะครับนะ เป็น skill หากินของนักพยากรณ์เลยนะครับตัวนี้ ยังไงต้อง เรียนให้ได้นะครับนะ ส่วน โหราจารย์นะครับนะ โหราจารย์ถ้าเราเปลี่ยน4ชุดนะครับเขาจะช่วยในเรื่องของ เพิ่มทนทานนะครับนะแล้วก็เพิ่มค่าเกราะนะครับนะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของผู้หยั่งรู้อนาคตนะครับอันนี้ skill class 3ของเขาก็คือนิมิตแห่งอสุรานะครับนะ นิมิตแห่งอสุราเนี่ยช่วยอะไรนะครับนะก็คือนะครับเดี๋ยวเราไปดู detail ของเขาสักนิดนึง นะครับเงื่อนไขนะครับนะการใช้ skill นะครับนะก็คือ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มหลบหลีกไร้ลับนะครับนะแล้วก็หลบหลีกเวทนะครับสูงสุดที่ 16% นะครับนะ แล้วก็ถ้าเราอัพนะครับ ค่า status เนี่ยนะครับโดยมี strength นะครับเต็มนะครับนะมันก็จะเพิ่ม damage ม่วงนะครับนะที่แรงมากนะครับนะ การเปลี่ยนสีชุดนะครับของผู้หยั่งรู้นะครับ สิ่งที่เราจะได้ขึ้นมาก็คือพลังโจมตีเวทนะครับนะ ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับนักพยากรณ์จะเปลี่ยนสีชุดเป็นผู้หยั่งรู้นะครับนะ แล้วก็ จะใช้ร่วมกับ คำพยากรณ์แห่งกาลกินีนะครับนะในการ เดินเวลนะครับนะหรือว่ารับจ้างเวลก็แล้วแต่นะครับนะแต่เราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับนะ แนะนำตัวนี้นะครับ นักดาราศาสตร์นะครับการเปลี่ยนสีชุดเป็นนักดาราศาสตร์นะครับเราจะได้หลบหลีกเพิ่มขึ้นมา อีก เท่าตัวนะครับนะ ซึ่ง ทำไมต้องเพิ่มหลบหลีกให้เท่าตัวนะครับนะเพราะว่า คำพยากรณ์แห่งกาลกินีนะครับนะถ้าเกิดเราอัพแล้วเนี่ย มันจะเป็นการเหมือนชิ่งไปหามอนทุกตัวทุกตัวใช่ไหมครับนะที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณกันนะครับนะแล้วถ้ามอนตัวนั้นไม่ตายเนี่ยนะครับมอนทุกตัวที่โดน skill นะครับก็จะวิ่งเข้ามาโจมตีเราถูกไหมครับนะ อันนี้เข้าใจนะครับนะถ้าเราโดนมอนโจมตีตายก็คือจบนะครับเนาะ เพราะนั้นไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีหลบหลีกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถหลบหลีกมอนได้นะครับแล้วก็สามารถปล่อย skill ได้ต่อเนื่องนะครับนะ ก็เลยจะเปลี่ยนสีชุดเป็นนะครับนักดาราศาสตร์นะครับนะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ skill class 3ของนักดาราศาสตร์นะครับจะคืออะไรก็คือ ศูนย์รวมแห่งจักรวาลนะครับนะ พูดง่ายๆคือถ้าเราปล่อย skill นี้ ไปที่ monster 1ตัวนะครับที่เป็นตัวหลักที่เราใช้ skill เนี่ย monster ที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยก็จะถูกดูดเข้าหา monster ที่ เราปล่อย skill ไว้นะครับนะ เดี๋ยวนับขอเปลี่ยนสีชุดเป็นนักดาราศาสตร์นะครับนะ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวมาดู ค่าสถานะหรือค่าพลังหลบหลีกนะครับตอนนี้หลบหลีกนะก็เพิ่มขึ้นมาจาก210นะครับเป็น379นะครับ ก็น่าจะพอโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวนะพาไปสถานที่เรียนนะครับคำพยากรณ์แห่งกาลกินีนะครับนะ ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ ก็คือสีชุดโหราจารย์นะครับนะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับนะก็คือสถานที่เรียนก็คือป่ารับแลนะครับแมปบอส แมงมุมนะครับนะ วิธีการไปนะครับก็ เข้าที่ตัวนี้นะครับนี่สามสหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับแล้วเลือกที่หมู่บ้านฟลอเทียนะครับพออยู่ที่หมู่บ้านฟลอเทียนะครับข้าให้ขึ้นไป warp ด้านบนนะครับ สำหรับเผ่ามนุษย์นะครับต้อง ทำ skill ตัวนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ skill สิทำ quest นะครับอสุราที่เจ็บป่วยนะครับเพื่อให้ได้ ตาอสุรามานะครับไม่งั้นทหารเฝ้าอุโมงค์ตัวเนี้ยจะไม่ยอมปล่อยให้เข้าไปนะครับแต่เราเป็น เผ่าอสุราอยู่แล้วนะครับก็คือเข้าไปได้เลยนะครับนะเราก็เลือกหัวข้อที่ถามเกี่ยวกับป่าลับแลนะครับแล้วก็ ข้าไม่สนใจข้าจะลองไปที่นั่นนะครับนะ ทหารก็จะปล่อยเราเข้าไปนะครับ เมื่อเรามาอยู่ที่ แมปนี้นะครับนะ ให้เข้าที่ แมปด้านซ้ายนะครับนะ warp ด้านซ้ายไม่ใช่ map ด้านซ้าย warp ด้านซ้ายนะครับนะ เดี๋ยวนะเคลียร์มอนตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมถ้ามอนโจมตีเราไม่โดนนะครับมันก็ จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับนะ เนี่ย ถึงเราจะยังไม่มีคำพยากรณ์แห่งกาลกินีนะครับนะเราก็จะ ชิ่งได้ในระดับใกล้ๆนะครับในมอนที่โจมตีเราไม่โดนนะครับนะ ให้เข้า warp นี้นะครับ warp พอมาอยู่ map นี้นะครับนะก็ให้เข้า warp นี้นะครับนะ พอเราเข้ามาอยู่ warp นี้นะครับนะ ให้ดูแผนที่นะครับนะ แผนที่นะครับจะมีจุด สีฟ้านะครับนะที่แผนที่นะครับลักษณะเหมือนรูปคนนะครับก็คือให้ไปตำแหน่งตรงนั้นนะครับ พุ่มไม้ตรงนี้นะครับนะสังเกตนะครับจะมีแสงแวบๆนะครับนะที่พื้นนะครับที่พุ่มไม้นะก็กดนะครับนะ ที่ตำแหน่งของแสงแวบๆตรงนั้นนะครับนะคราวนี้ เรามาดู item นะครับว่าใช้อะไรในการเรียน skill C3 นะครับนะคำพยากรณ์การกินีนะครับนะต้องมีสัญลักษณ์แห่งเผ่าอสุรานะครับ1ชิ้นนะครับนะแล้วก็เหรียญรูปป่าดงดิบนะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็ผ้าคลุมของดอกไม้เนี่ย400ชิ้นนะครับนะถ้าเรามี item ครบทั้ง3ชนิดแล้วก็จำนวนครบนะครับก็สามารถมาเรียน skill คำพยากรณ์แห่งการกินีนะครับ นะซึ่งจำเป็นที่จะต้องเรียนนะครับถ้าจะเล่นนะครับนักพยากรณ์เนาะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ถัดไปนะครับนะก็คือ ผู้หยั่งรู้นะครับนะคำพยากรณ์ก็คือนิมิตแห่งอสุรา นะครับนะ สถานที่เรียนนะครับนะ จะเป็น map โขนนะครับ map แรกเลยเนาะก็คือ ให้พอเราอยู่ที่หมู่บ้านบางกระท่อมนะครับนะก็ให้เข้า warp นะครับที่จะไป map เสือนะ เดี๋ยวก่อนไป buff ตัวเองอีกสักหน่อยนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็ เพิ่ม ต้านทานนะครับ นะ ให้เราเดินไปที่ นะครับ map ขวานะครับที่อยู่ด้านบนต่อเลยนะครับ ถึงจะเป็นเสือถ้าลากเยอะก็มีสิทธิ์ตายนะครับนะเพราะฉะนั้น safe หน่อยก็กำจัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่อยาก กำจัดมอนนะครับก็ให้รีบเดินเลยนะครับนะ ไม่งั้นเราจะถูกมอนตีตายนะครับ พอมาถึง warp นี้นะครับนะก็ให้เข้า warp ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเข้า warp นี้นะครับก็ออกมานะครับเสร็จแล้ว ให้เดินมา ที่จะเป็น warp แดงนะครับนี่ warp แดงนะครับ ที่อยู่ขวามือนะครับ เสร็จแล้วดูจากแผนที่นะครับนะเราลองดูแผนที่นะครับ สังเกตนะครับจะมีสัญลักษณ์สีฟ้านะครับนะ มุมซ้ายล่างนะครับนะให้เราไปตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราออกไปก็คือคงต้องตายแน่นอนนะครับนะ เห็นไหมนะครับเนี่ย skill ของ พญานะครับที่ ได้เรียน skill class 3คำพยากรณ์แห่งกาลกินีนะครับนะเห็นไหมมันก็จะชิ่งได้ไกลนะครับนะ อันนี้เป็น skill หากินนะครับนะ ก็คือจุดนี้นะครับที่เรียน skill นะ ที่แสง แวบๆเนี่ยนะครับนะแล้วก็คราวนี้เรามาดูเรื่องของ item นะครับที่ใช้เรียนนะครับก็จะมีสัญลักษณ์เผ่ามนุษย์นะเผ่าอสุรานะครับ1ชิ้นนะแล้วก็เหรียญรูปห้องขังนะครับ1ชิ้น แล้วก็หนังสัตว์ทนไฟนะครับ400ชิ้นนะ โอเคก็คือเราจะได้เรียน skill นิมิตแห่งอสุรานะครับนะ ต่อไปนะครับจะเป็น skill class 3อันสุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็คือ ตัวนี้นะครับนักดาราศาสตร์นะครับ skill class 3ของเขาก็คือศูนย์รวมแห่งจักรวาลนะครับ นะ สถานที่เรียนนะครับจะเป็นรังปลวกนะครับซึ่งตัวนี้จะไปยากซะหน่อยนะครับเพราะว่า monster เนี่ยตีแล้วก็ติด สถานะด้วยนะครับนะ แต่เดี๋ยวนะจะพาไปนะครับ ก็ให้ไปที่เริ่มที่หมู่บ้านบางกระท่อมนะครับ เริ่มจากหมู่บ้านบางกระท่อมนะครับนะก็ให้คุยกับเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับแล้วก็ เลือกนะครับหมู่บ้านรายาบุรี นะ ครับ ตัวละครของเรานะครับก็จะวาร์ปมาที่หมู่บ้านรายาบุรีนะครับ นะ พออยู่ที่หมู่บ้านรายาบุรีแล้วเนี่ยก็ให้เลือกที่ สามสหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับแล้วก็เลือกที่ ถ้ำรายาชั้นที่1นะครับอยู่ถ้ำรายานะครับนะออกไประวังหน่อยนะครับ monster ตรงเนี้ยก็เป็น monster ที่ตีติดสถานะนะครับนะ ก็ให้ออก warp ซ้ายมือนะครับ warp แดงนะ พอออก warp แดงเสร็จแล้วนะครับให้ ขึ้นไปด้านบนนะครับไปที่อูฐนะครับนะ แถวนี้ก็เป็น map ป่าชายเลนนะครับ ขึ้นไปด้านบน นะครับตรงด้านนี้นะครับที่อูฐนะครับอย่าเข้า warp นะครับ พอเข้าที่อูฐแล้วเนี่ย ให้เลือกที่ค่ายพักแรมนะครับ นะพอเราอยู่ที่ค่ายพักแรมเนี่ยให้ออก warp ซ้ายมือนะครับ พอออก warp ซ้ายมือน่ะนะครับนะ ให้เดิน ลงมาด้านล่างนะครับนะ เดินลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมาเจอวาร์ปนะครับที่อยู่ ตรงกลางนะครับคล้ายๆใกล้ๆกับตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยวาร์ปสีแดงนะครับ นะก็ลงวาร์ปนี้ไปนะครับก็คือจะเข้ารังปลวกนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับในแผนที่นะครับนะ ให้ไปวาร์ป มุมล่างด้านขวานะครับ ก็คือเข้าวาร์ปนี้นะครับพอมาอยู่ที่วาร์ปนี้นะครับนะกดดูที่แผนที่นะครับนะจะเห็นจุดสี ฟ้านะครับนั่นแหละให้เราไป ตำแหน่งตรงนั้นนะครับก็คือสถานที่เรียน skill นะครับ นะครับก็คือสถานที่ตรงนี้นะครับนะที่มีแสง วับๆนะครับ ทีนี้เรามากดดู skill นะครับไม่ใช่ skill สิเรามากดดู item นะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับนะ item ที่ใช้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เผ่าอสุรานะครับ1ชิ้น เหรียญรูปกระดูกสัตว์นะครับ1ชิ้น แล้วก็เกล็ดรูปใบไม้นะครับ400นะครับนะ ก็ครบไปแล้วนะครับนะสำหรับการ เรียน skill นะครับแล้วก็สถานที่เรียน skill นะครับ C3 ทั้ง3อย่างนะครับนะ เดี๋ยวเรากลับ ที่ เรารู้แล้วนะครับนะว่าสถานที่เรียน skill ของนักพยากรณ์นะครับมีที่ไหนกันบ้างนะครับนะเพราะว่านาก็ได้พา ไปดูแล้วเรียบร้อยนะครับนะคราวนี้เรื่องของ item นะครับที่ จำเป็นที่จะต้องหา ใช้เรียน skill นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เผ่าอสุราใช่ไหมครับนะตัวเนี้ยสัญลักษณ์เผ่าอสุราเนี่ยนะครับแนะนำนะครับให้ซื้อนะครับที่ ตลาดนะครับหรือว่าที่วิหารเริ่มต้นนะครับที่มีคนมาตั้งขายนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 200,000 บิลล่านะครับนะ แล้วพวกเหรียญนะครับก็แนะนำให้ซื้อนะครับนะ ให้ซื้อนะครับเพราะว่า ทั้งสัญลักษณ์เผ่าอสุราแล้วก็ เหรียญรูปต่างๆนะครับนะจะตกกับบอสแล้วก็มินิบอสนะครับนะซึ่งจะ สะดวกกว่านะครับถ้าเรา ใช้ซื้อเอานะครับนะสองอย่างเนี้ยเบ็ดเสร็จรวมแล้วก็400,000 บิลล่านะครับโดยประมาณนะครับ คราวนี้ ส่วน item นะครับที่ใช้จำนวน400ชิ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมดอกไม้นะครับเกล็ดรูปใบไม้นะครับหนังสัตว์ทนไฟเนี่ยนะครับก็จะมีขายอยู่ที่ตลาดนะครับนะส่วนถ้าใครอยากจะหานะครับแนะนำหนังสัตว์ทนไฟนะครับหาได้จาก นกจุกเพลิงนะครับใน แมป ภูเขาไฟนะครับนะที่ไปจาก เมืองเดดวอลเล่นะครับนะส่วนผ้าคลุมดอกไม้กับเกล็ดรูปใบไม้เนี่ยนะครับหาได้จาก Monster ที่อยู่ในป่าเอลนะครับนะก็จะเป็นพวก คุณบุ้งอะไรพวกนั้นนะครับนะ ผ้าคลุมดอกไม้กับเกล็ดรูปใบไม้เนี่ยนะแนะนำให้ซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับเวลาเราจะไปตีตรงนั้นนะครับนะ monster เนี่ยจะเป็น monster ที่ ค่อนข้างที่จะโจมตีได้แรงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะขนาดผู้เล่นจุ6บางคนนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะไหวได้นะครับนะแนะนำนะครับ ให้ เล่นให้จุ6ก่อนนะครับนะแล้วค่อยไป หานะครับนะแต่ว่า ตัวของผ้าคลุมดอกไม้เนี่ยแนะนำให้ซื้อก่อนนะครับเพื่อที่เราจะทำ skill class 3นะครับการกินีนะครับนะซึ่งสำคัญมากนะครับ skill นี้นะครับนะถ้าใครเล่น นักพยากรณ์นะครับต้องใช้แน่นอนนะครับ skill นี้นะครับแนะนำให้ซื้อก่อนนะครับนะ คำถามคือหาเงินมาจากไหนนะครับนะหาเงินในการซื้อนะครับก็คือได้จาก การทำ quest นักล่านะครับหรือไปลงกิจพิรุณนะครับนะกิจพิรุณเนี่ยจะเป็นแหล่งรายได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับนะเพราะว่า ทำ กิจกรรมที่ค่อนข้างง่ายนะครับนะแล้วก็ได้ เงินบิลล่าเนี่ยเวลานำมาขายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงอยู่ณตอนนี้นะครับ นะ ก็จบไปนะครับนะสำหรับ การแนะนำการเล่นอาชีพ นักพยากรณ์เบื้องต้นนะครับนะส่วน เทคนิคหรือว่าวิธีการเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับนะตาม monster นะครับนะหรือตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับนะอันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นของน้าเท่านั้นเองนะครับนะถ้าเกิดการจุ6เนี่ยนะครับนะ การอัพ skill นะครับต่างๆก็จะปรับแปรผันไปตามแต่ผู้เล่นหรือตามแต่ map ของ แต่ละ map ที่เราไปเวลนะครับนะ ซึ่ง ส่วนตัวน้าเนี่ยนะครับนะถ้าจุ6แล้วเนี่ยการอัพ skill นะครับก็จะอัพต่างไปจากนี้นิดหน่อยนะครับนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่นะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะแล้วก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ